S Channel ร่วมกับ บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัด มหาชน ร้านอิ่มสะดวกเซเว่นอีเลฟเว่น สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย และชมรม Executive Go Club
และคุณพร้อมแล้ว
ครับอาจารย์
ผมบอกว่าคุณพร้อมแล้ว คุณ ได้ร่ำเรียนหมากล้อมกับผมมาตั้งแต่เล็กๆ จนวันนี้ คุณได้เติบโตขึ้นเป็นยอดฝีมือคนหนึ่ง ซึ่งเป็นศิษย์ที่ผมภาคภูมิใจมาก
ครับ
และแล้ว อาร์ตก็ได้ออกเดินทาง เพื่อเรียนรู้เพื่อค้นหาตัวตน ผ่านวิถีแห่งหมากล้อม ยุทธจักรช่างกว้างใหญ่นัก หนทางข้างหน้า จะต้องไปเจออะไรบ้าง อาร์ตไม่อาจรู้เลย
没有机会和人太等着，甚至创立了什么人晓得？天下谁的理由如何？只敢跟我背上我的，全球了得，却奈何图再寻觅一个，强不能测，谁是强者？谁在一统武林的资格？
就算你岁月流过去，清澈的勇气，洗涤过的回忆，我记得你骄傲的活下去。
我将球的道路交手灵活，我的生命就该完整的过。
อาร์ต ท้าดวลโก
不管金无出手无。
เรื่องมันมีอยู่ว่า
คุณอาร์ตเดินหมากดีมาก แต่ว่าทางหมากดูคุ้นๆตาไม่ทราบว่าไปเรียนจากสำนักไหนมา
ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุรพล
แล้วคุณจะไปไหนต่อล่ะ
ผมอยากเดินทางตามหาอดีตของอาจารย์ของผม ผมไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับตัวท่านเลย
นั่นสินะ ผมก็อยากรู้ กระดานสุดท้ายนั่นที่ท่านยังเล่นไม่จบ และท่านก็หายตัวไป
อาร์ตตกลงพี่นี่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอาจารย์พี่จริงเหรอพี่ พี่รู้มันเนี่ยอาจารย์พี่เนี่ยมันโคตรของโคตรมหาเทพในตำนานเลยนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้พี่เรื่องอาจารย์ของพี่พี่ไม่รู้เลยเนี่ยผมขี้เกียจเล่าเลยพี่ ไปเลยเถอะพี่ขี้เกียจเล่าโอ้ยเบื่อ
และนี่คือเรื่องราว ต่อจากนั้น
พี่อาร์ต พี่รู้ไหม
ครับ
นี่มันปี2012แล้วนะ
แล้วไงปี2012แล้วไง
ก็เครื่องบินก็มี รถไฟก็มีรถก็มีทำไมพี่ยังต้องเดินอีกเหรอพี่ ผมเหนื่อยนะพี่
เหนื่อยก็พักดิ โอ้ว่าแต่เสื้อสเวตเตอร์ไปไหนเนี่ย
อ๋อพี่มาชายหาดใครเขาใส่สเวตเตอร์พี่ร้อนจะตายห่า อ๋อลืมไปพี่ใส่สูทนี่
และแล้ว อาร์ตและฮิมมี่ก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดระยอง หลังจากได้เสาะหาจนพบว่า ที่นี่มีนักหมากล้อมที่เคยดวลหมากกับอาจารย์สุรพลในศึก10กระดานเลือด เขาได้เปิดสำนักหมากล้อมขึ้นที่จังหวัดนี้ <laughs> เอาละ ดีเหมือนกัน ผมก็อยู่กับเขามาหลายตอน ผมจะได้มาเที่ยวทะเลกับเขาบ้าง ระยอง เมืองสุนทรภู่เกาะแก้วพิสดารว้าวว้าวว้าว
ใช่แล้วค่ะ นึกถึงระยองก็ต้องนึกถึงสุนทรภู่กวีเอกแห่งสยาม สุนทรภู่มีนามเดิมว่าภู่ เป็นกวีชาวไทยที่มีชื่อเสียง ได้รับการยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย ภู่เกิดหลังจากตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้เพียง 4 ปี และถวายตัวเข้าเป็นข้ารับใช้ในกรมวังหลังตั้งแต่ยังเล็ก ภู่เป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนค่ะ สันทัดทั้งสักวาและเพลงยาว เมื่อวัยหนุ่มก็เกิดรักใคร่ชอบพอกับนางข้าหลวงในวังหลังชื่อแม่จัน จึงถูกลงโทษด้วยการจองจำ แต่ก็ถูกจองจำอยู่ได้ไม่นานนะคะ เมื่อกรมพระราชวังหลังเสด็จทิวงคตก็พ้นโทษออกมาค่ะ ภู่รับราชการครั้งแรกเมื่ออายุได้ 31 ปี ในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สุนทรภู่ประพันธ์ผลงานเชิงกวีหลายชิ้นจนเป็นที่โปรดปรานยิ่งค่ะ สุนทรภู่จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นกวีที่ปรึกษาในตำแหน่งขุนสุนทรโวหาร และพระราชทานที่ให้ปลูกเรือนที่ท่าช้าง และให้เข้าเฝ้าอยู่เป็นนิจค่ะ แม้เวลาเสด็จประพาสก็ทรงโปรดเกล้าให้สุนทรภู่ลงเรือพระที่นั่งไปด้วย เป็นพนักงานอ่านเขียนในเวลาทรงพระราชนิพนธ์บทกลอน หลังจากล้นเกล้ารัชกาลที่2เสด็จสวรรคต สุนทรภู่ตัดสินใจออกบวชค่ะเมื่ออายุได้ 38 ปี ระหว่างนั้นท่านจึงได้ออกจาริกไปยังที่ต่างๆ จึงเกิดเป็นบทประพันธ์ขึ้นอีกหลายชิ้น เช่น นิราศวัดเจ้าฟ้า และนิราศสุพรรณเป็นต้นค่ะ เมื่อลาสิกขาออกมา สุนทรภู่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้กลับมารับราชการอีกครั้ง ขณะมีอายุได้ 56 ปี ทรงโปรดอุปถัมภ์ให้สุนทรภู่ไปอยู่พระราชวังเดิม และพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เป็นพระสุนทรโวหาร ในปีพุทธศักราช 2394 ขณะที่ท่านมีอายุได้ 65 ปี สุนทรภู่ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อปีพุทธศักราช 2398 รวมอายุได้ 69 ปี ท่านฝากผลงานเชิงกวีไว้มากมาย อาทิเช่น พระอภัยมณี ขุนช้างขุนแผน นิราศเมืองแกลง นิราศพระบาท นิราศวัดเจ้าฟ้า นิราศเมืองสุพรรณ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ผลงานเหล่านี้นะคะมีคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์และวรรณคดีเป็นอย่างยิ่ง จนได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญด้านวรรณกรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2529 ค่ะ
เอ๊ะพี่ สุนทรภู่นี่ที่เขียนสุสาครใช่ไหมเรื่องพระอภัยมณีอะ
ใช่ครับ
เอ๊ะงั้น ไปเกาะแก้วพิสดารหน่อยพี่ผมอยากไปมานานละ
อาร์ตซ่าส์ท้าดวลโก